ประเด็นร้อนรอบใหม่เนี่ยหนึ่งก็คือเรื่องงบประมาณรายจ่ายงบประมาณรายจ่ายเนี่ยครับต้องบอกว่าจะเข้าสภาจริงๆเท่าที่รู้ไทม์ไลน์ก็คือ
ครับ
3 มกราคมปี 67งบประมาณรายจ่ายประจำปีนี้ซึ่งล่ามาเนื่องจากว่าการเมืองการเลือกตั้งและการตั้งรัฐบาลล่าช้า
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นสำนักงบหรือรัฐบาลเนี่ยน่าจะเดือนนี้ที่จะไปอนุมัติต่อครม.อีกรอบหนึ่งในการพิมพ์เอกสารต่างๆและก็ไปเสนอต่อสภา
ครับ ครับ
วันที่3 มกราคมนะครับแล้วก็นอกจากเรื่องของร่างงบประมาณรายจ่ายซึ่งเป็นโอกาสที่จะอภิปรายได้ทุกเรื่องอยู่แล้วนะครับ
ครับ ใช่ครับเพราะว่างบเนี่ยพอเข้าเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นมหกรรมหนึ่งนะครับคล้ายๆกับอภิปรายไม่ไว้วางใจย่อยๆเลยนะครับมาประชุมกัน
ครับ ครับถูกต้อง
2-3 วันแล้วก็อภิปรายกันได้ทุกเรื่อง
และนอกจากนั้นยังมีร่างพรบเงินกู้หรือเงินดิจิตอลเนี่ยนะ
ครับ อืม ใช่ครับ
500,000 ล้านใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยแน่นอนฝ่ายค้านเขาเงื้อมีดรอแล้ว
ครับเพราะว่า
<laughs> เงื้อมีดรอแล้ว
รัฐบาลเนี่ยได้ส่งคำถามไปให้คณะกรรมการกฤษฎีกาแล้ว
เพิ่งส่งไปที่ที่แล้ว
ครับ
ที่นั่นตั้งนานเนี่ยมันกักอยู่ที่กระทรวงที่ท่านนายกเป็นรัฐมนตรีว่าการนะฮะ
ครับ
ก็คือหน่วยงานต้นสังกัดก็ไม่อยากทำไม่อยากส่งอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ต้องให้ส่งไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับอาทิตย์ที่แล้วเพราะฉะนั้นกฤษฎีกาคงใช้เวลาก็คงประมาณสัก2
อืม ครับ ครับ ใช่ครับ
อาทิตย์นะ
ครับ
2 ถึง 3 อาทิตย์ที่จะตอบมาว่าได้หรือไม่ได้หรือให้ขอคำถามใหม่ยังไงเห็นบอกอาจารย์วิษณุบอก
มาชี้ช่อง
ชงคำถามมาให้แล้ว
ชงว่าต้องยื่นแบบสองแบบสองขยักถามแบบสองรอบส่วนรอบแรกนี้นะครับทางสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเขาก็เห็นแล้วนะครับแล้วก็มีการเราก็ได้มีการพูดคุยในเชิงลึกกันมา
สองขยัก ครับ ครับ
ก็บอกว่าจะประชุม2ครั้งน่าจะตอบได้
ต้องบอกว่า เรื่องเงินกู้หรือเงินดิจิตอลเนี่ยมีทั้งแรงสนับสนุนและฝ่ายแรงค้าน
ครับ ใช่ครับ
แรงต้านก็เยอะสนับสนุนก็มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาสำรวจโพลโดยเฉพาะเนชั่นโพลที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ ครับ
พี่ก๊อฟกับทีมเนี่ยทีมสำนักวิจัยต่างๆเนี่ยเขาไปสำรวจกัน
ครับที่
ไม่เฉียดฉิว
ประเด็นที่ไม่เฉียดฉิวก็คือว่าเห็นด้วยกับนโยบายเงินดิจิตอล 10,000 บาทหรือไม่
ทุกคนเห็นด้วย
อันนี้เห็นด้วยหมดเลยนะฮะ
เห็นด้วยร้อยละ 72.5 เกือบเป็นฉันทามติ
72.46 ครับ
นะครับถ้าเป็นฉันทามติคือเจน 75% เขาเรียกว่าเสียงข้างมากเด็ดขาด
ครับ อืม
นะครับนี่72นี่ยังไม่เด็ดขาดแต่ถือว่าเป็นเสียงข้างมากแบบท่วมท้นนะเพราะแจกเงินใครก็ต้องการ
ครับ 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 ใช่ครับ
นะ
นะฮะก็ทีนี้มันก็จะมีคำถามที่ประชาชนตอบและดูเหมือนจะเป็นบวกกับรัฐบาลนะครับก็คือเหตุผลที่ประชาชนเห็นด้วยกับนโยบายนี้
ครับ ครับ
46.64% คือเพื่อช่วยเหลือให้ประชาชนผ่านภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนี้ไปได้อันนี้ก็เหมือนกับ
อันนี้เหตุผลที่เห็นด้วยนะ
ประชาชนอาจจะมองว่าเศรษฐกิจกำลังวิกฤตอยู่เหมือนที่รัฐบาลกำลังพยายามบอกนะครับแล้วก็เพื่อให้ประชาชนมีเงินไปลงทุนอันนี้ 21.25% 21.40% เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจไทยให้ดีขึ้น
ครับ ครับ ครับ
และ 10.71% เป็นนโยบายที่พรรคเพื่อไทยหาเสียงเอาไว้ต้องทำให้ได้
ก็คือว่าต้องคอมมิตนโยบาย
ใช่ครับ
นะครับเหตุผลที่ไม่เห็นด้วยล่ะ
ไม่เห็นด้วยก็มีครับ 31.93% ทำให้ประเทศเป็นหนี้เพิ่มขึ้นอันนี้คนกังวล
ครับ
นะครับ 23% ควรนำงบไปกระตุ้นเศรษฐกิจวิธีอื่นนะครับแล้วก็เชื่อว่ากระตุ้นไม่ได้จริงนี่ 21% นะครับ
ครับและเราแถมนะไปถามเรื่องของผลงาน
ครับ
ด้านเศรษฐกิจของผลงานทั่วไปของรัฐบาลเศรษฐาเนี่ย
ครับ
อันนี้ผ่านแบบฉิวเฉียด
อันนี้ฉิวเฉียด
นะฉิวเฉียด
สอบผ่าน 54.73%
54.3% เอานะเขาผ่านดีเกือบตกดีกว่าเกือบผ่านใช่ไหม
ใช่ครับเกือบตกดีกว่าเกือบได้
อันนี้เกือบตกเท่านั้นเองไม่ใช่เกือบผ่านนะครับก็โอเคนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
และผลงานที่ประชาชนพอใจมากที่สุดในรอบ3 เดือนคือลดค่าไฟ
อืม
ลดค่าพลังงานอันนี้เขาเห็นชัดว่าเงินในกระเป๋าเขาออกน้อยลง
ครับ ใช่ครับ อืม
นะครับ
ครับซึ่งตอนนี้ก็มีโจทย์ใหม่มาที่เขาจะขอขึ้นอีกรอบหนึ่งนะฮะ
เห็นว่ารัฐมนตรีพลังงานขึงขังไม่ให้ขึ้น
อันนี้ก็ ครับ ขึงขังขึงขัง
ไม่ให้ขึ้นแต่ว่าปัญหาเนี่ยไม่ให้ขึ้นแล้วเนี่ยเป็นภาระของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่ต้องมายืดหนี้เขาอีกนะ
แล้วก็ ครับ ครับแล้วก็เรื่องเติมเงิน 10,000 บาท
ครับ
ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยเป็นนโยบายอันดับ2นะครับที่ประชาชนพึงพอใจคือ 40.88% นะฮะ
ครับ นี่ยังไม่ได้นะ
ยังไม่ได้
30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยนะครับจริงๆแล้วไม่ต้องเสียแล้วใช่ไหม
ครับ ไม่ต้องเสียแล้วครับ
แต่ว่าคงมันติดปาก
ยังติดชื่อใช่ครับ
มันติดปากนะครับต้องบอกนะครับนอกจากประเด็นเงินกู้เงินดิจิตอลแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
สิ่งที่น่าจะต้องจับตากันคือกฎหมายนิรโทษกรรมซึ่ง เดี๋ยวช่วงหน้าเราขยายความเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมที่มีความคิดเห็นแตกต่างหลากหลายกันเยอะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
และน่าจะเสนอเข้าสภาสมัยนี้แต่เสนอเข้านะแต่จะอนุญาตให้เลื่อนเข้าหรือเปล่าหรือมันมีกลเกมที่บอกว่าเฮ้ยมีเพื่อไทยเสนอร่างประกบและให้
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ร่างตัวเองเป็นหลักหรือไม่
อ่า
เบรกหน้านะ
ครับ
จะขยี้เรื่องนี้ให้ดูนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของตั๋วตำรวจเพื่อไทย
ครับ อันนี้การไปหลุดปากนะครับไปพูดในที่ประชุมพรรคของท่านนายกเศรษฐานะครับจริงๆก็ไปชี้แจงมาแล้วส่งตัวแทนคือคุณสมศักดิ์เทพสุทินไปชี้แจงกรรมาธิการ
ครับ กรรมาธิการตำรวจเขาไม่โอเคอ่ะ
ครับ เขาไม่โอเค
เขาบอกว่าคุณสมศักดิ์ไม่ได้พูด
นะครับ ครับ
คนพูดคือนายก
อืม อ่ะ
มันไม่ได้แบบว่าและคุณสมศักดิ์เนี่ยไม่ได้มีตำแหน่งเป็นประธาน อะไรประธานกตล
กตรครับนายกเป็นเองใช่ครับ
นะนายกเป็นประธานกตลคุณสมศักดิ์ไม่ได้ดูนานงั้นคุณสมศักดิ์ชี้แจงไม่ได้อันนี้คุณแทนใช่ไหมชัยชนะเดชเดโชนะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ซึ่งเป็น ประธานคณะกรรมการตำรวจเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยพอใจ
ครับ
นะครับที่บอกว่าเฮ้ยไม่ได้เรื่องนี้ตัวแทนไม่ได้นะครับและเรื่องนี้นะครับหลังจากที่ท่านนายก
อืม
เรียกว่าเผลอพูดหรือหลุดไป
ครับ ครับ
นะครับก็ทำให้พรรคก้าวไกลซึ่งตัวตัวอะไรนะเขาเรียก ต
ตัวตึงตัวตึงครับ
ึงก้าวไกลเนี่ยนะครับในเรื่องตำรวจเนี่ยอย่างคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยออกมาสวนทันทีและจับผิดเรื่องนี้
ครับ ครับ อืม
และก็เมื่อจับผิดเรื่องนี้นะครับเชื่อไหมว่าเขาจะไม่เอาเข้าสภา
ครับ
เชื่อไหม
ไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่อแสดงว่า มีเขาลางว่าต้องมีญัตติในการเรื่องของเรื่องนี้แน่ๆเรื่องการตั้งกรรมาธิการวิสามัญในการตรวจสอบ
มียื่นแน่มียื่นแน่ครับ ครับ
เรื่องการฝากเรื่องอะไรและคุณรังสิมันเนี่ยไปแถมเรื่องของผู้กำกับภูเก็ตตม.ภูเก็ตด้วยใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ครับ
อันเนี้ย การเรื่องตั๋วตำรวจเนี่ยครับเราจะให้ไปฟังเสียงของท่านนายกและก็เสียงของคุณรังสิมันต์โรมนะฮะพูดเรื่องนี้ยังไงครับ
ครับ
เป็นเรื่องใหญ่ที่เราจะมีการแถลงข่าวแล้วก็มีการ ประชุมร่วมเป็นครั้งแรกระหว่างนายอำเภอกับผู้กำกับ ใหม่นะครับผู้กำกับใหม่ซึ่ง ผมมั่นใจว่าคงมีผู้ผิดหวังมากกว่าผู้สมหวังในห้องนี้นะครับที่ขอตำแหน่งแฟนเพราะว่ารู้สึกว่าเยอะเหลือเกินแต่ก็คงมีไม่น้อยที่ได้สมหวังนะครับแต่ก็เป็นผู้กำกับที่เราเป็นผู้กำกับใหม่ซึ่งเราจะต้องพูดคุยเรื่องนี้กันให้เข้าใจถึงถ่องแท้แล้วก็ กำจัด ปัญหานี้ออกไปนะครับ
มันชัดเจนว่าวันนี้นะครับคุณเศรษฐาเข้าไปเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งโยกย้ายจริงๆบางคนก็จะถามว่าเอาแล้วอย่างนี้มันจะต้องอาศัยในเรื่องของพยานหลักฐานอย่างอื่นไหมที่จะเอาผิดผู้ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีแต่คำพูดของนายกที่ผมเชื่อว่าไม่รู้ว่าแฉเองนะฮะแฉตัวเองหรือว่าเป็นการหลุดนะ มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับที่จะฟังได้ว่าวันนี้การแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจเนี่ยอาจจะมีความไม่โปร่งใสเกิดขึ้นในตอนนี้นะครับ
นั่นคือเรื่องตำรวจนะ
ครับ
ซึ่ง คนนี้แหละฮะรังสิมันต์โรมแฉเรื่องตั๋วช้าง
ใช่ครับ
ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์คราวนี้มาจับผิดคุณเศรษฐาที่หลุดนะฮะ
ครับ
จะหลุดเรียกว่าหลุดไหม
ก็เรียกว่าหลุดก็ได้ครับแล้วก็มีการไปประดิษฐ์คำใหม่เป็นตั๋วนายกตั๋วเพื่อไทยอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องมารอลุ้นกันเพราะว่าจริงๆครับ
นะครับก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเจอไหม ผมว่าเจอ
โดนแน่อาจจะเป็นอภิปรายทั่วไปหรือยังไงครับงบประมาณก็ได้นะฮะ
งบประมาณก็ได้ เงินกู้ก็ยังได้เลย
ครับเพราะว่างบตำรวจก็มีปัญหาอยู่นะทางเนชั่นทีวีก็นำมาเปิดอยู่ว่างบตำรวจนี่เทไปเรื่องงบบุคลากรเงินเดือนเนี่ย
ถูกต้องนะครับนะครับ
80% นะครับเหลืองบใช้จริงเนี่ยตำรวจคนหนึ่งเนี่ยใช้จริงๆแค่130
ครับ
บาทต่อวันนะฮะ
ใช่แล้วก็ค่าน้ำมันรถในการตระเวนเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ผมเห็นแล้วสงสาร
มันขาดไปเยอะมากครับ
นะครับ